คลิปจำลองเรือดำน้ำไททันระเบิดใต้มหาสมุทรจมเคียงคู่ซากเรือไททานิกกลายเป็นโศกนาฏกรรมช็อกโลกเมื่อมีรายงานการเสียชีวิตทั้งหมดของผู้โดยสารเรือดำน้ำไททัน ไททัน ของบริษัทโอเชียนเกตที่ดำดิ่งพาห้าเศรษฐีโลกไปชมซากเรือไททานิก ไททานิก หรือเรือ อาร์ เอ็ม เอส ไททานิก อาร์ เอ็ม เอส ไททานิก ที่จมก้นมหาสมุทรแอตแลนติกมากว่า หนึ่งร้อยสิบ ปี โดยมหาเศรษฐีโลกทั้งห้าคนประกอบไปด้วยหนึ่ง ฮามิช ฮาร์ดิง แฮมิช ฮาร์ดิง มหาเศรษฐีชาวอังกฤษ ประธานบริษัทการบิน Action Aviation Action Aviation สอง ชาซาดา ดาวูด ชาซาดา ดาวูด นักธุรกิจชาวปากีสถาน สาม สุเลมาน ซูลแมน ลูกชายชาซาดา สี่ ออองรีนาโชเล่ พอองรีนาจอเล่ และ ห้า สต็อกตันรัช สต็อกตันรัช ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของโอเชียนเกต เจ้าของเรือลำดังกล่าว ก่อนหน้าช่วงดึกตามเวลาประเทศไทย หน่วยยามฝั่งสหรัฐอเมริกาออกมาแถลงข่าวยืนยันว่า ผู้ที่อยู่บนยานไททันทั้งห้าคนเสียชีวิตแล้วและพบซากชิ้นส่วนยานไททัน ซึ่งคาดว่าเกิดการระเบิดเนื่องจากแรงดันน้ำมหาศาลใต้มหาสมุทร พลเรือตรีจอห์นเมาเกอร์ จอห์นเมาเกอร์ ผู้บัญชาการหน่วยรักษาชายฝั่งเขตที่หนึ่งของสหรัฐอเมริกา แถลงเมื่อวานนี้ว่าเรือของแคนาดาได้พบเศษชิ้นส่วนของยานดำน้ำไททันเมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ตามเวลาท้องถิ่นโดยอยู่ห่างจากซากเรือไททานิก สี่ร้อยแปดสิบแปด เมตร ซึ่งชิ้นส่วนที่พบเหล่านี้มีลักษณะเหมือนถูกแรงระเบิดจากภายในอันเป็นผลมาการสูญเสียความดันภายในตัว อ่านดำน้ำแต่ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าการระเบิดเกิดขึ้นเมื่อใด เกี่ยวกับเรื่องนี้ในโลกออนไลน์ต่างแชร์คลิปวิดีโอหนึ่ง ซึ่งระบุว่าเป็นการจำลองภาพเหตุการณ์ระเบิดใต้มหาสมุทรของเรือดำน้ำไททัน โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้นำมาแชร์ต่อ พร้อมระบุข้อความว่าภาพจำลองการระเบิด แรงดันน้ำบีบอัดเรือทำให้ในเรือมีความร้อนราวๆผิวของดวงอาทิตย์ก่อนจะระเบิด แต่ทุกอย่างเกิดเร็วมาก สามสิบ millisec